สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะในงวดที่แล้วนะครับออกแบบนี้ไม่รู้ว่าจะถูกกันหรือเปล่านะครับแต่ก็ยังมีสูตรที่ให้มาอยู่นะครับก็เข้าไปในสูตรวันจันทร์ที่1นะครับเนาะสูตรวันจันทร์ที่1ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะเข้าเดินดีต่อเนื่องนะครับอาจจะมีบางงวดนะที่หลุดบ้างเข้าบ้างสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันนะครับเนาะมาดูกันแล้วกันนะครับว่านะครับในสูตรหวยวันพุธจะได้เลขไหนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูนะครับสำหรับในเลขนะครับสูตรทั้ง2สูตรนี้ทั้ง3สูตรนะครับเนาะนั่นแหละในงวดที่แล้วก็หลุดไปตามๆกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสูตร2 6นะฮะสูตร2 5เนาะแล้วก็สูตร6ชุดนะครับ เลือกเอาสูตรที่ชอบเลยนะฮะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับผมว่ามั่นใจว่านะครับในงวดนี้3สูตรเนี้ยต้องมีสูตรไหนที่เข้าอะไรนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมชอบในสูตรไหนนะครับมาดูในสูตร26กันก่อนนะครับเนาะในงวดที่แล้วนะฮะหวยลาวพัฒนาออกไปในที่ใน998นะครับ0040นะฮะก็อันนี้ก็98เนาะมี9มี8นะแต่มันก็ไปออกข้างหน้านะครับเนาะ0นะครับก็มาดูในงวดของวันที่9นะฮะวันพุธเนาะ พุธที่9นะครับ2ตัวนะครับเด่น2ตัวมา1ตัวของในสูตรนี้นะครับก็จะนำในที่ในหลักหมื่นมาเลยเนาะ993หลักหมื่นก็คือ8นะครับ อีกตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือจะนำในที่ในหลักแสนนะครับบวกกับหลักหมื่น9บวก9นะครับ9บวกกับ0ได้9นะ วันที่แล้ว9บวก9เป็น8ตัวนี้ ได้แล้วนะครับใน2ตัวเด่นส่วนตัวที่จะมาจับเลยนี่เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนหมื่นพันจับบวกกัน9บวกกับ8เป็น17 7บวกกับ0ได้7นะครับก็เหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับเนาะลดแต้ม นะครับก็จะได้ในชุดนี้ ชุดเดิมเลยนะครับเหมือนในงวดนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน8 8 7 8 6 8 5 8 4นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน9 7 9 6 9 5แล้วก็94นะฮะ นี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในนะครับในสูตร26นะก็ให้เหมือนกันกับในงวดที่แล้วเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตร25นะครับสูตร25นี่ในงวดที่แล้วคำนวณพลาดไปนะครับเนาะ นะตรงนี้มันต้องเป็น8นะ จับบวกกันนะครับถึงไงมันก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับก็ผลออกนี่ก็จะเป็นในที่ ก็งวดที่แล้วหลุดเนี่ยวันนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะฮะขอให้ถูกนะมันออกมาแบบเนี้ยมันก็สูตรมันเข้ายากนะครับมาดูนะฮะของในงวดของในวันที่9นะครับ นะสูตรนี้นะครับก็คือจะในตัวเด่น2ตัวมา1ตัวเนี่ยนะครับก็คือจะเอาใน2งวดก่อนหน้าเนาะนะครับก็จะเป็นในที่ในหลักพัน หลักพันบวกกับหลัก10หลักร้อยนะครับก็จะเป็นในที่0บวกกับ6ได้6 6บวกกับ3ก็จะเป็น9นะฮะเพิ่มแต้มไปก็จะได้0ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่น นะครับเนาะ หลักหมื่นตัวนี้ นำไปบวกกับหลัก พันร้อยสิบหน่วยนะครับก็จะเป็นในที่ใน8 8นี่ก็คือ0มันก็ซ้ำกันแล้วเนาะ0บวกกับ8ได้8นะครับเนาะแล้วก็4บวกกับ8ได้2นะก็จะเป็นในที่ใน4ชุดนี้นะครับ9 9 8 9 2นะครับแล้วก็0 8 0 2เนี่ยน้อยๆเนาะไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสลับในสูตร25นะฮะสลับในสูตรนี้ สูตรนี้นี่ก็ หลุดมา2งวด3งวดแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวต้องเก็บสูตรไว้ก่อนนะฮะเนาะเดี๋ยวไปปรับสูตรมาใหม่นะครับตัวมันก็มีช่วงที่เข้าที่หลุดเนาะสูตรช่วงที่มันหลุดนี่ก็ไม่ลงแล้วกันนะสูตรไหนที่มันไม่เข้าก็ไม่อยากจะลงให้นะครับเดี๋ยวรองวดนี้นะถ้าสูตรนี้ไม่เข้าก็ไม่ลงนะครับ ต่อไปสูตร6ชุดนะนี่สูตรนี้นะฮะก็ถูกโชคดีกันมาหลายๆงวดแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่หลุดซะแล้วนะครับเนาะแต่มันออกแบบนี้นี่มันก็เนาะนะฮะออกไปในที่ใน9 8 0 0 4 0นะครับเนาะนะครับออกแบบนี้ก็ไม่เข้านะครับเนาะก็ มันก็ยังมีในเด่น4อยู่ตรงนี้อยู่เนาะ นะครับมาดูในวันที่นะครับที่9แล้วกันนะจะได้ในเลขไหนในสูตรนี้นะครับในตัวเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับก็คือเราจะนำในที่หลักพัน นะครับ หลักพันบวกกับหลักหน่วย0บวกกับ0ได้0เนาะ เพิ่มแต้มนะเหมือนในงวดที่แล้ว5กับ6ก็เป็น9บวกกันกับ6นี่เป็น5เพิ่มแต้ม ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะเรานำในหลักหมื่นเนี่ยนะครับบวกด้วยเลขคงที่5 8บวกกับ5เป็น13นะครับเพิ่มแต้มไป3 4 5ก็ในตรงจุดเนี้ยมันก็ถือว่ามันเข้าตัวเด่นบ่อยอยู่นะในงวดนี้มา4 4 5 6อ่ะมา6 8 9 0อ่ะมาทั้ง8 9 0เลยในงวดนี้7 8อ่ะมา8เนี่ยก็ถือว่า3ตัวเด่นเนี่ย ติดมา1ตัวก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย3 4 5นะครับจะติดมาถ้าเกิดว่าตัวเจาะไม่เข้านี่ก็ติด3 4 5แล้วกันนะครับตัวจับคู่เนาะก็จะเป็นในที่ใน03 04 05นะครับ13 14 15นะครับแต่ที่แน่ๆผมว่าเนาะกลัวศูนย์มันจะไม่มานะครับเนาะถ้าไม่มาก็อ่ะเนี่ยก็ซื้อไป นะครับ3คู่นะครับแต่ถ้า3 4 5มานะครับดูใน2สูตรเมื่อกี้นะฮะ ก็มีในสูตรนี้นะ ที่มี4มี5นะครับ สูตร2 6เนี่ยถ้า4กับ5มาเนี่ยผมว่า ไม่สูตรไหนก็สูตรหนึ่งแหละถ้า4กับ5มานะครับก็อาจจะซื้อไว้ นี่8ชุดนี้ก็ได้นะครับหรือชอบ4ก็อ่ะ4คู่ไม่ชอบ5ก็อ่ะ4คู่นะครับควรจะถูกนะซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับอันนี้สูตร2 6เนาะ อันนี้สูตร6ชุด แต่ที่แน่ๆนะครับมีแน่นอน3 4 5นะครับหวยลาวในงวดนี้นะครับเนาะก็ขอให้สูตรเดินดีเข้าอีกแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเนาะก็หวยวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคนะครับคลิปถัดไปเดี๋ยวมารอดูในหวยของวันพุธแล้วกันนะครับเดี๋ยวแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ